อันนี้วิธีตอกกระดุมนะคะ ตอกกระดุมหมวก safety หมวกทำงานนะคะ ไหนดูดิ แล้วทีนี้เอาใส่ของโน้นดิมันตับไหม ไม่ได้ แสดงว่าเราตอกไม่ลง เห็นไหมคะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะ คุณต้องไอ้นี่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตอกลงนะคะ ตอกลง อันนี้คือตอกลงให้เรียบเลยนะคะ ค่อยๆ ดูจังหวะหน่อย เรียบ แล้วก็ตอกไอ้มาไอ้นี่มาใส่ดูใหม่ อย่าให้โดนขอบนะคะ โอเค แล้วก็ตอกลงอีกหน่อยนึงก็ได้มันเข้าแล้ว แต่คุณตอกลงหน่อย ลักษณะเดิมนั่นแหละ ตอกลงให้มันแบนๆน่ะ คุณอรัญญาคะไปปิดเสียงไอ้นั่นให้พี่หน่อยเดี๋ยวมันเข้าในคลิป YouTube
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปแล้วกล้องมันเคลื่อน กล้องเคลื่อน เอาเสียงลงเอาปิดเลยก็ได้ เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะ <coughs> เมื่อกี้นี้ให้ตอกนี่สังเกตตรงไหนให้มันลงมันถึงไม่เข้า อธิบายให้ไอ้นี่ เห็นไหมตรงนี้ต้องลงแบบนี้นะคะ ถึงจะเข้าให้สังเกตวิธีทำงานแล้วก็จำไว้ แล้วก็ไปลูกใหม่ ให้มันเป็นฝั่งเดียวกันนะ
ดูแบบอยู่ดูแบบอยู่
ไหนอันของเก่าเอามาโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยสิของเก่าที่เราแกะออก มีปะ อันนี้ของเก่าที่เรา อันนี้ต้องเอาออกนะคะ เอาแบบนี้ค่ะ อันนี้ใช้แบบนี้ โอเค อันนี้พอแล้วไม่เป็นไร อันนั้นฝั่งนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้ปึ๊บ
อันนี้ ตัวนี้ เดี๋ยว มีตัว